สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะกับครูสุลักษณานกสวนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อนำเสนอนะคะที่ผ่านมาเนาะอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราได้เรียนการใช้ Canva หรือ canva.com นะคะในการสร้างสรรค์งานเนาะ อาทิตย์นี้นะคะเราจะสลับการใช้งาน Canva ไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะด้วยเหตุผลที่ว่า 1. ครูทราบดีว่าในสัปดาห์นี้นะคะรายวิชาส่วนใหญ่จะมีการสอบกลางภาคนะซึ่งวิชาของเราเนี่ยได้ทำงานกลางภาคไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะระหว่างนี้ครูกำลังตรวจแล้วก็แจ้งผลกลับไปสำหรับบางคนแต่ว่ายังตรวจไม่เสร็จทุกห้องนะคะดังนั้นนะพื้นที่ทั้งหมดนะคะที่ใช้ในการส่งงานไม่ว่าจะเป็นคลาสใน Canva นะครูก็จะปิดไว้ก่อนปิดระบบไว้ก่อนยังไม่ให้ส่งใดๆนะคะหรือว่าใน Google Drive ที่เรามีคะแนนก่อนกลางภาคอยู่ในนั้น30คะแนนนะคะครูก็จะปิดไว้ก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้แชร์ใดๆให้นะคะหยุดการแชร์ก่อนเพื่อครูจะตรวจงานแล้วก็ให้คะแนนนักเรียนถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยมันอาจจะกระทบกับงานของเพื่อนบางคนเราอาจจะไปทำอะไรผิดพลาดแล้วงานมันสูญหายไปแบบนี้นะคะดังนั้นอาทิตย์นี้เราจะต้องสลับมาเรียนเรื่องอื่น เพื่อไม่ใช้พื้นที่2ส่วนนั้นก่อนนะคะแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราจะต้องทำควบคู่ไปกับ Canva หรือ Canva นะคะ เรามาดูซิวันนี้นะเรื่องที่เราจะเรียนนะคะตามหัวข้อเลยค่ะ Blog หรือบล็อกครูว่านักเรียนหลายคนเคยได้ยินนะหรือ อาจจะมีบางคนเคยทำแล้วก็ได้นะคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเขียนบล็อกหรือบล็อกนะคะนักเรียนคงเคยได้ยินคำว่า beauty blogger หรือคนที่เรียกตัวเองว่าเป็น Blogger นะอาจจะเป็นในหน้า Facebook หรือในตัวบล็อกเองหรือว่าในหลากหลายรูปแบบที่เขานำเสนอนะคะทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่า Blog นะคะมาจากคำว่า Weblog นะมาจากคำว่าเว็บนะคะเว็บที่แปลว่าเว็บไซต์นี่แหละนะเหมือนเว็บไซต์เนี่ยค่ะก็คือแปลว่าคุณจะต้องมีการทำงานบนอินเทอร์เน็ตถูกไหมคะเว็บนะบวกกับคำว่า log คำว่า log เขียนอย่างนี้นะคะ log log นะ log ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยหมายถึงการเขียนนะคะการเขียนนะ log คือการเขียนนะคะ ก็มาแปลง่ายๆก็คือการเขียนเรื่องราวหรือเขียนอะไรสักอย่างลงบนเว็บนะคะลงบนอินเทอร์เน็ตฝากไว้บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะแต่หลายคนก็ มาทับศัพท์หรือว่ามาเรียกทับไปเลยว่าเป็น Weblog ก็คือบล็อกของพวกเรานะคะ Weblog หรือว่า Weblog นี่แหละนะทีนี้ไอ้ตัวบล็อกนะคะตัวบล็อกเราเรียกสั้นๆว่าบล็อกนะบล็อกเนี่ยนะคะมันก็เป็นลักษณะของการเขียนบันทึกนักเรียนเหมือนคล้ายๆกับการเขียนไดอารี่นะคะเขียนบันทึกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะเพื่อบอกความรู้สึกนึกคิดมุมมองประสบการณ์ความรู้หรือเล่าข่าวสาร ทำในเรื่องที่ Blogger นะคะหรือคนเขียนเนี่ยสนใจ หรือมีความรู้ถามว่าทำไมต้องมีความรู้นะสมมุติว่าวันนี้ครูทำ บล็อกเรื่องสุนัขนะแล้วในนั้นอ่ะครูมีวิธีการรักษาสุนัขเวลาสุนัขป่วยครูให้กินอะไรนะรักษาแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีคนสนใจบล็อกครูเข้ามาอ่านแล้ววันหนึ่งสุนัขของเขาเกิดมีปัญหาแล้วเขาทำตามที่ครูแนะนำในบล็อกถามว่าถ้าครูไม่มีความรู้ครูไปเขียนมั่วๆนะหรือเขียนจากความคิดของตัวเองอย่างเดียวเนี่ยถามว่ามันส่งผลกระทบกับคนอ่านเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเขียนไปเมื่อมีคนอ่านเมื่อมีคนสนใจมาดูเราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเขียนนะคะถ้าเราไม่มีความรู้หรือเรามีไม่พอเราก็หามาประกอบเพิ่มเท่านั้นเองนะคะนี่คือบล็อกนะ บล็อกครูสรุปง่ายๆนะคะมันเหมือนกับการเขียนไดอารี่ออนไลน์นะเขียนไดอารี่ออนไลน์อย่างที่ครูบอกนะคะเขียนเรื่องราวที่เราสนใจชื่นชอบภายใต้ความรู้คุณต้องมีความรู้ด้วยนะเอาความรู้มาประกอบด้วยนะคะต้องประกอบไปด้วยภาพแปลว่ามันต้องมีรูปภาพนะต้องประกอบไปด้วยภาพนะคะ ต้องประกอบไปด้วยข้อความที่สื่อความหมายชัดเจนเนาะเรื่องราวที่เขียนนะคะในบล็อกมันจะคล้ายๆกับโพสต์ลง Facebook คือมันจะเรียงตามเวลาในการเขียน อันไหนที่เราเขียนล่าสุดมันก็จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ ที่สำคัญที่มันแตกต่างจากเว็บไซต์นะ คือมันมีช่องทางนะคะ ให้ผู้อ่านได้แสดงความคิดเห็น คือคอมเมนต์ได้นะ คนที่เขามาอ่านเขามาร่วมแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ในบล็อกของเราได้นะคะ และสามารถต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ เช่นสมมุตินักเรียนเป็น Beauty Blogger นะรีวิวครีมต่างๆนะเสร็จแล้วมีคนสนใจก็จ้างนักเรียนรีวิวหรือว่าเขียนเล่าเรื่องครีมของเขาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรายได้ได้นะคะแต่ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องระวังอย่างยิ่งในเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพที่นักเรียนไม่ได้ถ่ายเองนักเรียนเอามาจากที่อื่นใช้ไม่ได้นะคะข้อความต้องเป็นข้อความหรือคำพูดที่นักเรียนเขียนขึ้นมาเองไม่ใช่ไปก๊อปปี้หรือตัดต่อมาจากเว็บนั้นเว็บนี้มาใส่ไม่ได้เสียงนะคะต้องเป็นเสียงของเราสมมุติถ้าเราต้องใส่เสียงนะเพลงใส่ได้ไหมไม่ได้เพราะมีลิขสิทธิ์อันนี้เราต้องระวังนะคะเพราะว่ามันจะ ถ้ามันมีปัญหาปุ๊บบล็อกของเราจะเข้าใช้งานไม่ได้ทันทีนะอันนี้ให้เราระวังเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ ทีนี้เราสามารถเขียนบอกเรื่องอะไรได้บ้างนะ ถ้าเราชอบกินเราก็เขียนเรื่องเกี่ยวกับการกินนะคะหรือเราจะเขียนเรื่องที่เราทำอาหารต่างๆครูแอบเห็นหลายคนเนาะที่เล่าเรื่องมาใน Canva นะคะมีทำอาหารมีทำขนมด้วยนะหรือเราจะสายท่องเที่ยวนะตอนนี้มันไม่มีให้เราท่องเที่ยวใช่ไหมเราอาจจะเอาเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยท่องเที่ยวแล้วประทับใจมาเล่าก็ได้นะคะถ่ายภาพเราชอบถ่ายภาพมุมมองต่างๆของเราเราก็เอามาเล่าเรื่องได้นะคะ สายบิวตี้สายความงามอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ สายเทคโนโลยีนะ นวนิยายวรรณกรรมเราชอบหนังสือเราชอบอ่านเราเขียนได้นะคะเหมือนคล้ายๆรีวิวหนังสือสายกีฬาสายสุขภาพสมมติว่าเราออกกำลังกายเป็นประจำเข้าฟิตเนสเราอยากจะเล่าเรื่องสุขภาพของเราก็ได้นะคะ สายแฟชั่นชอบแต่งตัวสไตล์นั้นสไตล์นี้หรือว่ารีวิวรองเท้าอย่างเงี้ยนะคะสไตล์การแต่งตัวของเราได้นะสายงานประดิษฐ์สาย DIY นะครูเห็นที่เล่ามาใน Canva ก็มีบางคนนะคะที่ชอบประดิษฐ์ชอบทำงาน DIY นะ หรือจะเป็นไลฟ์สไตล์เล่าเรื่องชีวิตของเราแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้นะหรือเรื่องอื่นๆนะคะตามที่เราสนใจหรือมีความรู้ย้ำว่าภายใต้ความรู้และไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆของคนอื่นการก๊อปปี้ข้อความของเขามารูปภาพของเรามาใช้ของเขามาใช้นั่นคือผิดเลยนะคะนักเรียน ทีนี้นะไอตัวบล็อกเนี่ยมันสามารถสร้างสรรค์ได้จากหลายๆอย่างนะคะแต่ในวิชาของเราเราจะเลือกสร้างจาก blogger.com www.blogger.com นะคะ Blogger ก็เป็นแพลตฟอร์มสร้างบล็อกฟรีนะคะซึ่งมี Google เป็นเจ้าของนะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกถ้าเราต้องใช้ Google บริการต่างๆบน Google เหมือนเช่น Google Drive เราก็ต้องมี Gmail ยืนยันตัวตนเพื่อทำงาน Gmail ที่หนูใช้ในครั้งนี้นะคะก็จะต้องเป็น Gmail เดิมที่ใช้ใน Google Drive นะนักเรียนจัดการให้เรียบร้อยเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะจำ password ไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยสลับไม่ถูกนะลองสลับเลือกให้ถูกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าใช้ไม่ได้เพราะว่า Gmail 1 Gmail ที่เรายืนยันตัวตนในการทำบล็อกเมื่อเราทำไปแล้วเราจะต้องทำยาวไปตลอดถ้าเราลืมหรือเราเข้าไม่ได้นั่นแปลว่าเราไม่ใช่เจ้าของและเราก็จะกลับเข้าไปทำงานเดิมของเราไม่ได้นะคะอันนี้นะ ความสำคัญของ Gmail ที่ครูย้ำในทุกอาทิตย์นะคะข้อเด่นหรือจุดเด่นของบล็อกก็คือมีธีมสวยๆที่เราเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าธีมอะค่ะก็คือมีธีมแม่แบบสวยๆให้เราเลือกนะการตั้งค่าง่ายใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะแต่ว่าด้วยความไม่ยุ่งยากซับซ้อนของมันนี่แหละนักเรียนมันก็เลยไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้มากนักนะคะมันก็เลยเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเป็น Blogger มือใหม่ นะหรือว่ายังเขียนโค้ดอะไรต่างๆไม่เป็นนะคะแต่ไม่เหมาะกับมืออาชีพหรือที่จะไปทำธุรกิจ ที่จะเน้นเรื่องธุรกิจเลยอันนี้ไม่เหมาะนะมันก็เหมาะกับพวกเราในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เคยใช้งานแล้วนะคะก็ไม่ต้องกังวลถ้าหนูไม่ได้เผยแพร่ตัวบล็อกเก่าให้ครูเห็นครูก็จะเห็นแต่ตัวบล็อกใหม่ที่หนูจะทำ ไปพร้อมๆกันกับครูนี้นะคะทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วเราลองมาดูซิว่าเฮ้ยที่รุ่นพี่เขาทำกันไว้นะคะหน้าตาของงานเป็นประมาณไหนนะเรามาดูนะคะอันนี้อันแรกค่ะของพี่ๆเยอะเลยครูเปิดมาเลือกมานะคะอันนี้ทำเรื่อง Colorful of my life นะคะสีสันในชีวิตของเขาอันนี้เป็นหน้าแรกนะคะอย่างที่บอกมันก็จะเรียงตามวันที่อันไหนใหม่สุดจะอยู่ด้านบนเรียงลงมานะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีเหมือนกันนะคะ คืออย่างที่ครูบอกในเมื่อมันมีเรื่องของลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นแปลว่าทุกอย่างที่อยู่ในบล็อกเป็นของเราทั้งหมดนะคะ รูปภาพที่พี่เขาถ่ายนี้ก็เป็นของพี่เขาเอง พี่เขาถ่ายเอง ภาพทั้งหมด ภาพพื้นหลัง ภาพข้างหน้านะคะ ข้อความทั้งหมดนะ รวมถึงสิ่งที่เราเรียกว่าลายน้ำหรือว่าลิขสิทธิ์ภาพเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ พี่เขาจะใส่ไว้ตรงนี้ ซึ่งลายน้ำหรือลิขสิทธิ์ภาพของแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะสร้างสรรค์ของเขาขึ้นมาเอง ผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านโปรแกรมแต่งภาพที่แตกต่างกันไป แต่นักเรียนยังไม่ต้องตกใจนะว่าหูเราจะทำอะไรเยอะขนาดนี้เชียวเหรอเดี๋ยวเราต้องดูเวลาแล้วดูสถานการณ์ประกอบไปด้วยนะคะ แต่อันนี้ครูเลือกงานที่สมบูรณ์ในแต่ละปีมาให้ดูก่อน ซึ่งสิ่งที่ครูเอามาให้ดูเนี่ยไม่ได้มีสถานการณ์โควิดนะตอนนั้นนะ งานก็อาจจะสมบูรณ์แบบมาก เพราะว่าเรามีเวลาเรียนในห้องเรียนพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างงานนะ อันนี้พี่เขาทำเรื่องอะไรนะเขาทำเรื่องสีสันในชีวิตเขานะคะ เขาก็จะมีสีสันในชีวิตเป็นอย่างไรนะ เห็นไหมเขาก็เล่าเรื่องของเขาไปนะคะ ความสงบรอยยิ้มอ้อมกอดเขาก็เล่าเรื่องสีสันในชีวิตของเขาไปประมาณนี้นะคะนะมาดูของคนต่อไปนะคะ อันนี้ นะเป็นงานศิลปะที่พี่เขาวาดขึ้นมาเองนะคะครูเห็นในแคนว่าหลายคนก็มีทำงานศิลปะ อันนี้เป็นงานศิลปะที่พี่เขาวาดขึ้นมาเอง แล้วเขาก็เก็บเหมือนกับเป็นแกลเลอรี่ บนเว็บไซต์ของเขาเก็บผลงานของเขาตั้งแต่แรกนะคะ เห็นไหมอันนี้นะคะ ก็มีเหตุผลก่อนทำไมเขาถึงชอบวาดนะเขาก็เล่านะคะ มี งานชิ้นแรกนะ อันนี้เขาก็เล่าเรื่องของเขานะคะ แบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอันนี้นะเล่าเรื่องอันนี้ตั้งชื่อน่ารักนะติดเทรนนะคะ ชีวิตติดเทรนจริงๆก็คือเป็นเด็กนั่งรถไฟนะเขาก็เล่าเรื่องการนั่งรถไฟของเขานะคะ แบบนี้นะการนั่งรถไฟไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ ไปเที่ยวลับแลอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมทุกอย่างอย่างที่ครูบอกภาพถ่ายนะคะ ก็เป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายขึ้นมาเองนะ ภาพของเขาเองนะคะ แบบนี้ถามว่าถ้าหนูอยากทำเรื่องประมาณนี้ได้ไหมคะอาจารย์ได้ แต่ครูแนะนำว่านะคะณตอนนี้นะ ให้เราดูของเราก่อนของที่เรามีนะคะ หมายถึงว่าลองดูในโทรศัพท์หรือในโน้ตบุ๊กเราว่าเรามีภาพอะไรอยู่บ้าง เราชอบถ่ายภาพอะไร เราชอบเก็บภาพอะไรนะ เรามีเรื่องราวอะไร เรามีของอะไรอยู่ถ้าเราทำเรื่องใหม่เช่น อุ๊ยอยากทำเหมือนพี่คนนี้ เดี๋ยวรอโควิดหายแล้วเราไปเที่ยวแล้วเราทำยากแล้ว คราวนี้เนาะ ดูของที่เรามีแล้วเราลองดูว่าเราจะมาทำเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ หรืออย่างคนนี้นะคะ คนนี้ชอบอ่านหนังสือ เขาก็ทำเรื่องหนังสือที่เขาอ่านนะ เขาก็เล่าเรื่องหนังสือแต่ละเรื่อง ถามว่าอย่างนี้ผิดลิขสิทธิ์ไหมคะ ไม่ เพราะพี่เขาถ่ายรูปหนังสือของเขาเองถูกไหมคะ และข้อความที่เขาเล่าถึงหนังสือของเขา เขาก็เล่าด้วยถ้อยคำของเขาเอง ไม่ได้ไปคัดลอกของใครมา แบบนี้ใช้ได้นะคะ คนนี้ทำเรื่องอะไรนะ เหมือนกันนะคะ ลักษณะคล้ายกันนะ อันนี้นะคะได้เหมือนกันนะ อันนี้ทำเรื่อง Camp Story การไปเข้าค่ายหรือเข้าแคมป์ของเขามานะคะ เห็นไหมทุกอย่างที่เขาถ่ายภาพเองนะคะ แล้วพี่คนนี้ลักษณะเด่นของเขาก็คือลายน้ำหรือว่าลิขสิทธิ์ภาพของเขาอะค่ะ ในเมื่อมันเป็นเรื่องท่องเที่ยวเขาเลยทำเป็นรูปเต็นท์แล้วก็เป็นชื่อเขาแบบนี้ นี่คือลายน้ำหรือว่าลิขสิทธิ์ภาพของเขาคำว่าลายน้ำก็หมายความว่าตัวลิขสิทธิ์ภาพที่เราจะไปซ้อนหรือวางบนรูปภาพที่เราถ่าย เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่านี่คือภาพของเราห้ามคนอื่นเอาไปใช้นะคะ ทุกคนจะต้องมีลายน้ำซึ่งในครั้งต่อๆไปนะนักเรียนไม่ต้องกังวลในครั้งต่อๆไปเราถึงจะมาเริ่มลองทำกันปรับไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ให้ดูลักษณะงานของบล็อกก่อน เพื่อเราจะได้เข้าใจว่าบล็อกมันคืออะไร แล้วต้องทำประมาณไหนนะคะ อันนี้นะอันนี้เล่าเรื่องคาเฟ่นะคะคาเฟ่ในตาคีนะ เขาก็ถ่ายรูปเองหมดนะคะ แล้วก็เขียนเล่าเรื่องนะ นักเรียนจะเห็นว่ารูปถ่ายเป็นส่วนสำคัญถูกไหมนะคะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ทำเรื่องหนังสือหนังสือที่เขาชอบนะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆที่เราดูมาเนาะอันนี้ก็ถ่ายรูปหนังสือของตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องหนังสือนิดๆหน่อยๆ เหมือนเป็นการรีวิวหนังสืออันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องท่องเที่ยวเนาะ ท่องเที่ยวนะคะ ภาพถ่ายทั้งหมดพี่เขาก็ถ่ายเองเช่นกันนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ อันนี้เรื่องท่องเที่ยวเนาะ อันนี้เรื่องต้นไม้ที่เขาชอบนะคะ เขาก็เล่าเรื่องต้นไม้ของเขานะ อันนี้นะคะ ภาพถ่ายทั้งหมดเป็นภาพของเขาเอง ตกแต่งอันนี้เขาก็ตกแต่งเองนะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม ของพี่คนนี้บ้างนะคะ คนนี้ทำเรื่องอะไร เรื่องท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือสถาน คือเขาไม่ได้ไปเที่ยวมาเห็นนะนักเรียน เขาเล่าเรื่องที่เก่าที่เขาเคยไปเที่ยวเห็นไหมคะ แล้วเขาก็มีภาพอยู่ ครูถึงบอกว่าทำเรื่องที่เรามีของ มีอะไรบ้าง มีภาพนะคะ มีความรู้ อันนี้เราเรียกว่ามีของเราทำได้นะ อันนี้ทำเรื่องอะไรนะ การ์ดเชิญพิเศษ อันนี้มีโปรยด้วย มีคำโปรย คำโปรยเล่าเรื่องให้น่าสนใจนะคะ แบบนี้นะ แต่เขาเมนูเขาไม่อยู่ด้านนี้นะคะ มีไปไหนมั่ง ไปปทุมธานี เช็คอิน เขาเป็นสถานที่ที่เขาไปเช็คอินมาแบบนี้นะคะ อันนี้ท่องเที่ยวเหมือนกันเนาะ หรืออันนี้ฉากในความทรงจำของการเดินทางของเขา เห็นไหมคะ เขาก็เล่าเรื่องฉากของเขานะ แบบนี้นะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นว่าทุกอย่างเห็นไหม พี่เขาทำเองทั้งหมดนะคะอันนี้ลายน้ำอย่างที่ครูบอกนี่เขาก็ทำเอง ภาพถ่ายถ่ายเอง ภาพพื้นหลังนะคะ ภาพข้างหลังเนี่ยที่เราเห็นเป็นสีๆตรงนี้ นี่ก็คือทำเองทั้งหมดนะคะ ถามว่าอุ๊ยเราจะทำไหวไหมนะ อันนี้พี่ที่ผ่านๆมาเขาก็ทำกันมาตลอดนะเรียน แต่เราไม่ได้ทำในวันเดียวเสร็จ เราจะค่อยๆทยอยทำ อย่างที่ครูบอกมันเหมือนการเขียนไดอารี่ถูกไหมคะ หรือเขียนเล่าเรื่องนะ มันก็จะต้องค่อยๆเขียนนะเรียนอย่าคิดว่าอุ๊ยเราจะทำวันหนึ่งเสร็จคืนหนึ่งเสร็จไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน เช่นวันนี้เราจะทำหน้าแรกวันต่อไปเราจะทำหน้านี้ วันต่อไปเราจะทำลายน้ำ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ ค่อยๆทำนะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำตอนนี้คือ1เฮ้ย บล็อกเนี่ยเราเข้าใจมันหรือยังมันคืออะไรมันจะมีลักษณะประมาณไหนนะคะ 2 คิดไว้ในใจว่าเราจะทำบล็อกเรื่องอะไรดีนะเราจะทำเรื่องอะไรดีอย่างที่ครูบอกมีของไหมมีของอะไรอยู่บ้างเช่นในโทรศัพท์มีแต่รูปหมาแมวเต็มเลยครูก็แนะนำว่าทำเรื่องหมาแมวเถอะนะเล่าเรื่องหมาแมวสมมติครูมีหมาอยู่2ตัวแมวอีก2ตัวครูอาจจะเล่าเรื่องอันนี้นะอันนี้หมาชื่อใบบัวสมมติอันนี้หมาชื่อลูกว่าอันนี้แมวชื่อหนูดีอันนี้แมวชื่อพี่รวยอย่างเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องของแต่ละตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ประมาณนี้นะคะและสิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่ง ทำไมถึงทำเรื่องนี้นะคะทำไมถึงทำเรื่องนี้เช่นครูอยากทำเรื่องหมาแมวของครูอย่างที่บอกครูอยากทำเพราะอะไรครูก็เขียนบรรยายตรงนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะแต่ยังไม่ได้ให้ทำนะคะเตรียมข้อมูลไว้ถามว่าสมมติวันนี้ครูทำเรื่องหมาแมวครู4ตัวเสร็จพอทำไปถึงกลางทางสมมุตินะเฮ้ยตันและคิดไม่ออกหรือเจอเรื่องใหม่ที่น่าสนใจกว่าอยากเปลี่ยนเรื่องได้ไหมได้นะคะแต่เราก็ต้องทำทุกอย่างให้ทันเท่าที่เพื่อนเขามี ย้ำนะวันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรมากนะคะเราแค่ดูรูปแบบของบล็อกก่อนว่าเฮ้ยบล็อกมันหน้าตาแบบไหนมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ 2 ดูว่าเรามีของอะไรอยู่บ้างที่เราจะมาทำได้แล้วเราจะทำเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเรื่องย่อยๆแบบนี้ด้านบนเนี่ยค่ะเรื่องอะไรได้บ้างออกมาเป็นสัก 3-4 เรื่องย่อยนะคะแนะนำว่าเราต้องมีของคือมีทั้งภาพมีทั้งความรู้นะคะแล้วก็คิดไว้เหตุผลว่าทำไมเราถึงทำเรื่องนี้นะคะอันนี้คือ เรื่องราวที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะสำหรับงานในวันนี้มีอะไรให้เราต้องทำบ้างอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะก็คือเตรียมไว้เฉยๆนะยังไม่ได้ทำนะคะนักเรียนเตรียมคิดไว้คร่าวๆนะคะเสร็จแล้วนะสัปดาห์นี้เหมือนทุกๆสัปดาห์นะคะอย่าลืมเข้าไปรายงานตัวเข้าเรียนอย่างที่บอกครูปิด Google Drive ไว้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแบบประเมินการเข้าเรียนมันจะหน้าตาเปลี่ยนไปให้นักเรียนสแกน QR code ตัวนี้นะคะ สแกน QR code ตัวนี้มันจะเด้งเข้าไปหน้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะแล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบประมาณนี้นะคะแบบประเมินบันทึกเข้าเรียนของวันนี้นะคาบเรียนนี้เป็นยังไงบ้างตรงปุ่มตรงนี้นะคะนักเรียนเลื่อนได้ตามระดับความพึงพอใจอันนี้น้อยสุดนะคะอันนี้มากสุดนะสองอันนี้ให้ใช้เป็นการเลื่อนระดับความพึงพอใจนะคะใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ห้องห้อง2ใส่เลข2เฉยๆห้อง3ใส่เลข3เฉยๆไม่ต้อง6ทับนะคะใส่เลขอย่างเดียวห้อง9ใส่เลข9เฉยๆแล้วก็จะมีข้อมูลให้ตอบอยู่ที่ด้านล่างนะคะนักเรียนกรอกให้ครบนะเพราะว่าแบบฟอร์มนี้ไม่มีการเตือนหากนักเรียนกรอกไม่ครบนะคะกรอกเสร็จจะมีขึ้นว่าส่งคำตอบสำเร็จแบบนี้นักเรียนก็ปิดหน้าเว็บไซต์ทิ้งลงไปได้เลยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเนาะรายงานตัวได้ถึงวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ประมาณเที่ยงนะครูจะเข้ามาแจ้งในกลุ่มว่ามีใครเข้ามาบ้างแล้วเผื่อใครพลาดหรือตกหล่นจะได้เช็คเป็นการ recheck อีกรอบนึงว่าเอ้ย เราว่าเราทำไปแล้วเรามีไหมหรือว่ามันส่งสำเร็จไหมแบบนี้นะคะเป็นการเช็คอีกทีนึงวันอาทิตย์ตอนเที่ยงแล้วนักเรียนก็ถ้าไม่มีนักเรียนก็ทำก่อนวันอาทิตย์ 3 ทุ่มนะคะระบบปิด 3 ทุ่มในการรายงานตัวส่วนการบ้านของวันนี้ไม่มีนะไม่มีนะคะอย่างที่บอกแค่ไปเตรียมพร้อมในการทำบล็อกไว้คิดไว้ในสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันและระหว่างนี้นะคะช่วงนี้ครูกำลังตรวจงานกลางภาคอยู่อาจจะมีการติดต่อนะไลน์ส่วนตัวไปหาบางคนนะคะหรือถ้านักเรียนยังไม่อ่านอาจจะถามหรือทักไปในไลน์กลุ่มนะคะใจเย็นๆนะกำลังทยอยตรวจทีละห้องนะคะ สำหรับวันนี้เนาะก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวใต้คลิปนี้นะครูจะส่งเป็นลิงก์นะคะผลงานต่างๆของรุ่นพี่ไว้นักเรียนสนใจอันไหนนักเรียนก็กดเข้าไปตามลิงก์ได้เลยนักเรียนก็จะเห็นผลงานของรุ่นพี่แต่ละคนนะคะเผื่อเป็นแนวทางหรือเป็นแนวคิดว่าเราน่าจะทำเรื่องอะไรแบบไหนดีนะแล้วก็ให้เข้าใจลักษณะงานของบล็อกมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ